ถ้าเธอหิวเธอก็ต้องไปพัก ไม่ต้องมาฉันไม่ต้องมาไล่กับฉัน ฉันรักเธอก็รู้ละกัน ไม่ต้องยีสันกลัวว่าฉันปันใจ หากวันไหนเธอนั้นอยากพบเจอ ออกมาพบออกมาคุยกับฉัน มีเบอร์แล้วก็โทรมาละกัน แคบเขานั้นอย่าให้ฉันคอยนาน ดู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  ดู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  ดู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